สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตวิธีการ ถ่ายแก๊สนะครับผม ถ่ายแก๊ส จากกระป๋องยาวครับ ถ่ายแก๊สกระป๋องยาว ลงใน แก๊สซาลาเปาครับ แก๊สกระป๋องแก๊สซาลาเปาเลยครับ จะเป็นลาย สวยงามครับ เพื่อที่เราเอาไป แคม ป์ เอาไปแคมปิ้งครับ เพื่อมันจะประหยัดพื้นที่ด้วย ผมว่าแบบนี้มันจะประหยัดพื้นที่และมันก็สวยดี ประหยัดพื้นที่กว่าไอ้กระป๋องยาวแบบนี้ เดี๋ยวจะมาดูว่าเราต้องใช้อะไรบ้างครับ ในการถ่ายแก๊ส นี่ครับผม ก็จะมี ตัววาล์วครับ ตัววาล์ว วาล์วระบายครับ วาล์วเปิดปิด แล้วก็เป็นตัวอะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์ ที่จะเอาไว้ เสียบกับหัวกระป๋องแก๊สยาวครับ หาซื้อได้ใน แอปส้มครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 200 หรือ 300 กว่าบาทจำไม่ได้ ตัวนี้ก็ประมาณ 200 กว่าบาท สั่งจากจีนนะครับ ราคาจะถูกแต่ต้องรอของนานหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ทำกันครับ เอาจุกออกครับผม นี่ครับผม กดใส่แล้วก็บิดครับ บิดมาทางหาตัวเราครับ บิดมาทางขวาครับ บิดตามเข็มนาฬิกาครับ มันก็จะล็อกอยู่ประมาณนี้ครับ มันก็จะล็อกประมาณนี้ครับ แล้วเราก็เอาหัววาล์ว หัวตัววาล์วนี่ครับ หมุนใส่ เดี๋ยวผมมีทริคนิดนึงครับ มีทริค นิดนึง ทริคพิเศษนิดนึง คือเดี๋ยวเราหมุนใส่ถัง แก๊สซาลาเปาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยแก๊สซาลาเปาให้ ตัวกระป๋องแก๊สซาลาเปาเนี่ย ตัวกระป๋องแก๊สซาลาเปาเนี่ยให้มีอุณหภูมิที่เย็นขึ้นครับ เพื่อให้ข้างในมันเกิดความหนาแน่น เหมือนอุณหภูมิมันเย็นนะครับ เหมือนแก๊สมันก็จะเกิด แบบมีช่องที่ มีพื้นที่มันจะมีพื้นที่ในกระป๋องแก๊สได้มากขึ้น มันเหมือน ความเย็นครับไปทำให้ ความหนาแน่นในกระป๋องแก๊สเนี่ยมันลดน้อยลง เดี๋ยวเราจะมาเปิด วาล์วนะครับ เพื่อจะถ่ายแก๊สออกให้กระป๋องแก๊สมันเย็น เราจับดูพอเย็นๆประมาณ สักเย็นคือให้มันเย็นนะครับ แล้วเราก็เอาแก๊สมาเติมเลยครับ เดี๋ยวแก๊สมาถ่ายเลยดูครับ นะครับเดี๋ยวมันจะมีไอ้น้ำเกาะ ถังแก๊สกระป๋องแก๊สซาลาเปา วิธีที่จะเพิ่มพื้นที่ให้แก๊สที่เราจะถ่ายเข้าไปนี้ได้เยอะขึ้นนะครับ นี่ครับเริ่มเย็นแล้วครับเริ่มมีไอ้น้ำเกาะแล้วครับ นี่ครับเริ่มมีไอ้น้ำแล้ว เริ่มมีไอ้น้ำเกาะแล้ว อันนี้โอเคครับได้ทีแล้วปิดเลยครับ ทีนี้เราก็จะเอากระป๋องแก๊สยาวครับผม มาหมุนใส่เลย ทีนี้เราก็จะมาเปิดวาล์วครับ นี่ครับ จะได้ยินเสียงแก๊สไหลเข้าไปครับ เราก็จะวางไว้รอสักพักหนึ่งครับผม เพื่อให้แก๊สในกระป๋องยาวมันถ่ายลงมา เดี๋ยวสักถ้าได้ยินเสียงเริ่มไม่ค่อยได้ยินเสียงแก๊สไหลผ่านแล้วเราก็พอได้แล้วครับเอาประมาณนี้พอเราไม่ต้องไปอัดเยอะครับ หรือจะทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้ครับหาถาดหรือกระมังเล็กๆครับ แล้วเอาน้ำแข็งซื้อน้ำแข็งมาใส่ผสมน้ำแล้วก็เอาตัวแก๊สซาลาเปาเนี่ย จุ่มลงไปในแช่ลงไปในน้ำครับในน้ำแข็งที่เราแช่น้ำไว้มันจะมีความเย็น แล้วแก๊สมันก็จะไหลเข้าไปได้เยอะได้มากที่สุดครับคือลดความหนาแน่น ข้างในครับลดอุณหภูมิแล้วความให้แก๊สมันหดตัวครับประมาณให้แก๊สมันหดตัวความหนาแน่นมันน้อยลงแก๊สใหม่ก็จะไหลเข้าไปได้เยอะขึ้น ประมาณนั้นครับไม่รู้ผมอธิบายถูกหรือเปล่า โอเคครับประมาณนี้ เสียงเงียบไปแล้ว แล้วก็ปิดวาล์วเลยครับ ปิดวาล์วแล้วเราก็ถอด หมุนแก๊สออกเลยครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถอดตัวอะแดปเตอร์ครับตัววาล์ว ประมาณนี้ครับผม ทีนี้เราก็จะได้แก๊สซาลาเปา ที่เหมือนบรรจุใหม่ครับเนี่ย น้ำหนักของกระป๋องนี้ก็ประมาณ230 กรัมครับ230 กรัมครับเนี่ยครับ แต่กระป๋องนี้ประมาณ ก็ น้ำหนักสุทธิ250 กรัมครับผม ก็เหลือหน่อยนึงไม่หมด เหลือหน่อยนึง ก็นี่ครับผมขั้นตอนก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมประมาณนี้ สวัสดีครับ